เพื่อนๆ เราลองมาตั้งคำถามกันเล่นๆไหม ว่าถ้าเพื่อนๆทุกคนเป็นพระเจ้าหรือผู้สร้างก็แล้วแต่เนี่ย แล้วตัดเรื่องเซ็กออกไปนะ เพื่อนๆยังจะอยากเป็นอยู่ไหม ถ้าเพื่อนๆต้องสร้างอะไร แล้วต้องรับผิดชอบทุกอย่าง แล้วถ้าอะไรผิดพลาด เพื่อนๆต้องกลับมาแก้ทุกอย่าง เพื่อนๆต้องคอยจับตาดูทุกอย่างว่าสิ่งที่เพื่อนๆได้สร้างลงไป ใกล้พังหรือยัง ความรับผิดชอบมันสูงมาก เพื่อนๆยังจะอยากเป็นกันอยู่ไหม แล้วถ้าเพื่อนๆเลือกที่จะเป็น superhero ถ้าวันหนึ่งมีใครมาหาเราที่โลกจริงๆ ผมถามจริงเพื่อนๆอยากสู้กับพวกเขาหรือว่าอยากคุยกับพวกเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้น พวกเขาเดือดร้อนอะไรหรือเปล่า มีอะไรให้พวกเราช่วยเหลือหรือเปล่า พวกเราช่วยได้นะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากไปนิพพานจริง ผมถามว่าทางมันโดดเดี่ยวนะ เพื่อนๆอยากไปจริงๆหรอ มันไม่มีอะไรนะที่นั่น โดดเดี่ยว แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีพลังพิเศษ ผมถามจริง ถ้าเพื่อนๆมีพลังพิเศษ เพื่อนๆจะทำยังไงกับมนุษย์ธรรมดา คือผมก็ไม่รู้นะว่าแต่ละคนคิดยังไงอะ แต่ถ้าพวกเราแตกต่างกันเกินไป พวกเราจะอยู่กันได้ยังไง ทำไมพวกเราไม่เริ่มต้นเป็นมนุษย์ธรรมดาเหมือนกันที่ใช้ชีวิตภายใต้กฎหมายล่ะเพื่อนๆ กฎหมายที่เท่าเทียมกับทุกชีวิตอะ